วันนี้เวลา 17:17 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายเอกชัยยังวานิชประธานกรรมการบริหารและกรรมการผู้จัดการบริษัทเสถียรสแตนเลสสตีลจำกัดมหาชนนำคณะผู้บริหารและพนักงานบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายผลิตภัณฑ์เครื่องครัวสเตนเลสสตีลเพื่อพระราชทานแก่กองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย และต่อมาเวลา 18 นาฬิกาเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพหม่อมราชวงศ์นิวัตวาน ณ ป้อมเพชร ณ เมรุวัดมกุฏกษัตริยารามเขตพระนคร หม่อมราชวงศ์นิวัตวาน ณ ป้อมเพชรเกิดเมื่อวันที่ 6 เมษายน 2469 เป็นธิดาในพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าธานีนิวัฒน์กรมหมื่นพิทยลาภพฤทธิยากรและหม่อมประยูรโสนกุลณอยุธยา มีน้องสองคนคือหม่อมราชวงศ์ปานทิศโสนกุลและหม่อมราชวงศ์สุพิชชาโสนกุลจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนมาแตเดอีและโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาจากนั้นเข้าศึกษาระดับปริญญาตรีที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคณะอักษรศาสตร์ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับนายวิวัฒน์ณป้อมเพชรหลังจากนั้นได้มีติดตามสามีซึ่งไปดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตประจำประเทศต่างๆอาทิเดนมาร์กและออสเตรเลีย และได้มีโอกาสช่วยงานจัดเลี้ยงรับรองแขกของสถานทูตตลอดจนเป็นตัวแทนของประเทศไทยไปร่วมงานต่างๆและยังมีโอกาสรับเสด็จเจ้านายหลายพระองค์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อตอนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงศึกษาณประเทศออสเตรเลียจึงได้เคยรับใช้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทอย่างเต็มความสามารถเมื่อกลับมาประเทศไทยหม่อมราชวงศ์นิวัตวานยังช่วยงานกระทรวงการต่างประเทศสอนมารยาทสังคมและมารยาทบนโต๊ะอาหารด้วย นอกจากนี้ยังช่วยงานสังคมสงเคราะห์อย่างสม่ำเสมอและร่วมบริจาคช่วยเหลือองค์การการกุศลต่างๆเช่นสภากาชาดมูลนิธิสายใจไทยและโรงพยาบาลต่างๆทั้งนี้หม่อมราชวงศ์นิวัตวานได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ตติยจุลจอมเกล้าและทุติยจุลจอมเกล้าหม่อมราชวงศ์นิวัตวานมีบุตร2คนคือนายธีรวัฒน์ณป้อมเพชรและนายภัทรพงษ์ณป้อมเพชร หม่อมราชวงศ์นิวัตวานถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม 2566 ด้วยอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะเฉียบพลันสิริอายุรวม 97 ปี จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมศพ หม่อมราชวงศ์สดศรีปันยารชุน ณ ศาลาร้อยปี วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามเขตดุสิต ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 2566 ด้วยอาการติดเชื้อในกระแสเลือด สิริอายุได้ 87 ปี หม่อมราชวงศ์สดศรีปันยารชุน เป็นธิดาของพลโทหม่อมเจ้าคาสตาวัตจักรพันธ์กับหม่อมเจ้าทิตยาทรงกฎระพีพัฒน์ เกิดเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม 2479 มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน2คน สมรสกับนายอนันต์ปันยารชุน อดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ 18 ของไทย มีธิดา2คน คือนางนัดดาไกลฤกษ์และนางดารณีเจริญรัชภาค หม่อมราชวงศ์สดศรีปันยารชุนให้ความสำคัญกับการศึกษามาก เริ่มต้นการศึกษาที่โรงเรียนมาแตเดอี โรงเรียนอเมริกันณกรุงปารีส และไปศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษในวิชาเลขานุการที่วิทยาลัยควีนส์คอลเลจในกรุงลอนดอน หม่อมราชวงศ์สดศรีเป็นกุลสตรีที่เพียบพร้อมด้วยความงามทั้งกายและใจ ทั้งกิริยามารยาทที่นุ่มนวลมีเสน่ห์ เมื่อตอนที่ท่านพ่อทรงดำรงตำแหน่งผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบก ประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปารีส จึงได้เรียนและพูดภาษาอังกฤษตั้งแต่เล็กทำให้มีความชำนาญในภาษาอันเป็นคุณสมบัติติดตัวและเป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตในฐานะภริยานักการทูตและผู้นำของประเทศ ด้านชีวิตครอบครัว สมรสกับนายอนันต์ปันยารชุน ข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศ และได้ติดตามสามีทำหน้าที่ภริยาของเอกอัครราชทูตไทย อาทิประจำสหประชาชาติ แคนาดา สหรัฐอเมริกา และสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี และทำหน้าที่ภริยาปลัดกระทรวงการต่างประเทศ ต่อมานายอนันต์ปันยารชุนได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 18 ของประเทศไทย หม่อมราชวงศ์สดศรีทำหน้าที่ภริยานายกรัฐมนตรีอย่างเต็มความสามารถ และเป็นแบบอย่างที่ดีเสมอมา หม่อมราชวงศ์สดศรีปันยารชุนได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์เหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่ 9 ตติยจุลจอมเกล้า ปัทมาภรณ์ช้างเผือก และมหาวชิระมงกุฎ